สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WONDER BOY ครับ วันนี้มดจะมารีวิว Lancome Advanced Genifique ตัวนี้เลยครับ เซรั่มขวดนี้กวาดมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รางวัล ขายออกแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านขวด หรือว่าทุกๆ หก วินาทีเนี่ยจะขายได้ หนึ่ง ขวด และล่าสุดเขาเพิ่งปรับสูตรใหม่ให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับ มันดีอะไรยังไงขนาดนั้น รอติดตามชมกันครับ Lancome Advanced Genifique เนี่ยมดใช้มาไม่ต่ำกว่า ห้า ขวดแล้วครับทุกคนไม่ว่าจะ Travel Size ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง เพราะฉะนั้นมดพูดได้อย่างเต็มปาก รีวิวได้อย่างเต็มที่แน่นอน เพราะว่ามดรู้จักทุกซอกทุกมุมของเขาแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยที่มดตัดสินใจมาทำ full review เจ้าตัว Lancome Advanced Genifique เนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยคือ L'Oreal Lancome เออ L'Oreal เอยเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นเยอะมีดีลดีๆมากมายเลยเนาะมดก็เออเอาตัวนี้มารีวิวดีกว่าเพราะว่ามันก็เป็นเซรั่มที่แบบเราใช้แล้วเรา happy อ่ะก็เออมารีวิวประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากสั่งซื้อเนี่ยมดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะครับ ลองไปกดกันดูนะครับทุกคน การรีวิววันนี้มดจะรีวิวถึงส่วนผสมตามด้วย packaging เนื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็ผลลัพธ์หลังจากการใช้ของมดนะครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ มาพูดถึงส่วนผสมกันก่อนครับ เขาจะมีส่วนผสมของ Bifida Ferment Lysate ตัวนี้เขาใส่มาเข้มข้นมากๆเลยครับ ก็คือใส่มาอันดับที่ สอง หลังจากน้ำเลยครับทุกคนคือเข้มข้นมากๆเลยทีเดียว ตัวนี้เราสามารถหวังผลกับเขาได้ คือเขาช่วยในการซ่อมแซมผิว ฟื้นฟูผิว แล้วก็ช่วยในการให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ด้วยครับ ต่อมาเขาก็มีส่วนผสมที่ช่วยในการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวครับ ใส่มากับวิตามินซีสองตัวทำงานด้วยกันก็คือหน้าใสไร้จุดด่างดำไปเลยจ้ะแล้วล่าสุดเขาเพิ่งปรับสูตรใหม่ไปครับ มันต่างกับตัวเก่ายังไงใช่ไหมครับ โดยรวมแล้วคล้ายกันครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเขามาคำนึงถึงเรื่อง microbiome มากขึ้น microbiome คืออะไรใช่ไหมครับ ช่วงนี้มันเหมือนเป็นเทรนด์แหละ หลายๆ คนเริ่มหันมาสนใจสิ่งนี้แล้ว มันจะเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่อยู่บนหน้าของเราครับทุกคน พอพูดว่าจุลินทรีย์เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจ มันก็มีทั้งดีไม่ดีเหมือนคนเราอะนะครับ จุลินทรีย์บนหน้าของเราเนี่ย บางตัวเนี่ยมีประโยชน์นะครับ มันสามารถจัดการพวกเชื้อ P. acne ได้ด้วย เขาบอกว่าถ้าจุลินทรีย์บนหน้าของเราเนี่ยมันสมดุลมันดี ผิวของเราก็จะดีไปด้วยครับ เขาก็เลยใส่ส่วนผสมที่ช่วยเรื่อง microbiome บนผิวของเรามาด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามิน E hyaluronic acid อะดีโนซีน ยีสต์ช่วยในการให้ความชุ่มชื้นกับผิว ให้พลังงานกับเซลล์ผิวช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงนั่นเองครับ จากที่เพื่อนๆฟังเนี่ยจะรับรู้ได้เลยว่าเจ้า Advanced Genifique ขวดเนี่ยเน้นซ่อมแซมผิวทำให้ผิวแข็งแรงใช่ไหมครับ นอกจากนี้มีกระจ่างใสลดจุดด่างดำด้วย พูดง่ายก็คือช่วยรวมๆทำให้ผิวรวมๆของเรามันแบบเอ้ยมันดูดีขึ้นนั่นเองอะต่อไปเรามาพูดถึง packaging กับเนื้อเซรั่มของเขากันบ้างดีกว่าครับ ก็คือเรียบหรูดูแพงตั้งไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งไม่อายใคร <laughs> ตัว packaging เขาชอบมากเลยครับ ก็คือตัวหัวเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ตอนเราหมุน มันจะหมุนขึ้นตามเห็นไหมครับ ก็คือมันจะเป็นการดูดเนื้อเซรั่มขึ้นมาปุ๊บแล้วพอเราหมุนปิดเนี่ยไอ้ตรงข้างบนเนี่ยมันก็จะหดปิดไปด้วยกึ๊บเออสวยงามมากๆ ส่วนเนื้อเซรั่มของเขานะครับ มันจะมีความกึ่งขุ่นกึ่งใสแบบนี้ครับทุกคนเกลี่ยง่ายม มากๆเบาสบายผิว คือรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคือน้องเขา luxury อ่ะเกลี่ยไปบนผิวมันรู้สึกสบายผิวมากๆไม่เหนียวเหนอะหนะอันนี้มดบอกเลยว่าใครที่อยากหาเซรั่มให้คุณแฟนใช้หรือว่าคุณสามีเนี่ยก็คือซื้อตัวนี้ได้เลยมดบอกเลยว่าชอบแน่นอนเพราะว่าเนื้อมันไม่เหนอะหนะเลยอ่ะตัวนี้ใช้ง่ายมากๆเนาะตอนนี้ก็คือซึมหายไปหมดแล้วมือมดไม่มีความมันใดๆเลยเห็นไหมครับพูดถึงกลิ่นกลิ่นของเขาเนี่ยจะไม่แรงครับทุกคนสำหรับใครที่ sensitive กับน้ำหอมนี่ไม่ต้องกลัวนะครับคือเขาใส่น้ำหอมแหละแต่ว่าใส่มาท้ายๆเลยกลิ่นมันน้อยมากๆเลยครับกลิ่นออกมาแบบสะอาดสะอาดเหมือนสบู่เด็กอะไรแบบเนี้ยมดไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงนะครับเออกลิ่นโอเคคือตอนทาไปเราไม่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันทาน้ำหอมบนหน้าเออมันโอเคอยู่ครับทุกคนเซรั่มขวดนี้เราสามารถทาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยครับอย่างที่มดบอกคือน้องเขาไม่เหนอะหนะผิวเลยทาตอนเช้าก็ไม่รำคาญผิวเนาะครับโอเคทีนี้เราไปพูดถึงผลลัพธ์กันบ้างดีกว่าโดยส่วนตัวของมดนะครับครั้งแรกที่มดได้ใช้เจ้า Lancome Advanced Genifique เนี่ยเป็นสูตรเก่าเลยมดได้ไปอีเวนต์ของ Lancome แล้วก็ได้มาที่บ้านทาไปประมาณอาทิตย์กว่าๆคือแบบเฮ้ยมันไม่รู้สึกมันไม่กระเตื้องผิวใดๆเลยอะมดก็ไปบ่นกับเพื่อนแบบมึงมึงใช้แล้วเป็นยังไงบ้างวะเพื่อนบอกมึงใจเย็นๆคือเพื่อนเคยใช้มาก่อนแล้วบอกว่ามึงขวดเนี้ยมึงต้องลองใช้ให้หมดขวดก่อนแล้วมึงจะว้าวแล้วเออโอเคโอเคเราก็ทนใช้ไปครับประมาณเกือบเดือนประมาณสามอาทิตย์กว่าได้แบบเฮ้ยเรารู้สึกอย่างแรกเลยก็คือผิวของเรามัน firm ขึ้นเออมันรู้สึกว่ากระชับขึ้นนะทุกคนผิวดูเรียบเนียนขึ้นแล้วที่สำคัญคือดูกระจ่างใสขึ้นเอออันนี้คือเพื่อนทักว่าหน้ามึงไปทำอะไรหน้าขาวขึ้นไปเลเซอร์ไปอะไรมาแล้วก็บอกมึงเปล่ากูใช้แค่นี้หลังจากนั้นเราก็เลยเฮ้ยมันโอเคเจ้า Lancome Advanced Genifique ตัวนี้มดปลื้มมากๆทุกคนบอกตามตรงนะตอนแรกมดก็ทาไปแบบไม่ได้อ่านส่วนผสมอะไปงานเขาก็เออไปนั่งฟังนิดๆหน่อยๆเออเขาไม่ได้พูดถึงวิตามินซีเป็นหลักเท่าไหร่เนาะเขาพูดถึงพวกบิฟิด้าเอยอะไรเอยพวกเนี้ยแล้วก็โอ้โอเคโอเคจนพอเราใช้แล้วหน้าขาวแล้วแบบทำไมหน้าเราขาวขึ้นหน้ากูขาวขึ้นจากสิ่งใดในนี้วะแล้วก็ไปอ่านส่วนผสมแล้วแบบอ๋อคือเขาใส่พวกกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวกับวิตามินซีมาหน้าเราเลยแบบเออกระจ่างใสจุดด่างดำมันดีขึ้นนั่นเองเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลงทุนกับเซรั่มดีๆสักตัว Lancome Advanced Genifique ก็เป็นอะไรที่ไม่ผิดหวังครับสามารถใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายทั้งเช้าและเย็นช่วยด้วยรวมๆทำให้ผิวของเราดูดีขึ้นนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็กดใน description box ข้างล่างของมดได้เลยครับมดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะช่วงนี้เขามีดีลดีๆเยอะแยะเลยลองเข้าไปเช็คกันดูก่อนนะครับทุกคนงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มดด้วยแล้วก็คอมเมนต์ก็ได้ครับว่าใช้ตัวนี้แล้วผิวเพื่อนๆเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างดีขึ้นยังไงบ้างนะครับเราไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้มดลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย